อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมวุฒิครับ วันนี้ก็มาอ่าแปลงเดิมนะฮะแปลงเอ่อ ของพี่เพชรนี่ฮะที่จังหวัดตราดนี่ฮะมาไล่เก็บให้ เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็ผมน่าจะถ่ายเร็วด้วยเพราะว่า <laughs> มันละลานตาอย่างที่ว่า <laughs> อันนี้วันนี้ผมใช้กันสั่นแล้วก็ค่อยๆเก็บตัวลูกไม้ให้ทาง เอฟ ซี ได้เห็นนะฮะที่ที่ได้เข้ามาแล้วก็ได้ ชมเนาะมันก็จะมีหลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนางไหมเนาะแล้วก็ไก่ตัวงามใช่ไหมฮะ
นางไหม ค่ะ ไก่ตัวงามใช่ไก่ตัวงาม
แล้วตัวนี้อะไรเอ่ย
ขุนแผน
โอ้มีขุนแผนด้วยฟอร์มนี้เลยนะฮะขุนแผนนี่ฮะ
ใช่ จะมีตรงนั้นต้นใหญ่
อ่าแล้วก็จะมีฟอร์มใหญ่ฮะนี่อันนี้เป็นอะไรนะ
ไก่ราชาวด
ไก่ราชาแล้วตัวนี้ฮะ
ี อันนั้นอะไม่รู้เลยอะไรไม่รู้ตัวแปลกตัวแปลก
เอ่อตัวนี้ อ่าตัวแปลก เอฟ ซี เห็นก็ถ้ารู้ก็ลองคอมเมนต์ก็ได้นะฮะว่าตัวนี้ชื่ออะไร
ใช่ ตัวนี้คนถามกันเยอะว่ามันคืออะไร
อ๋อมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเราก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนี่ฮะแต่ให้ดูชัดๆนะฮะ อ่าวันนี้จะไล่เก็บแบบอ่าชัดๆเลยนี่ฮะ เอ่อพี่เพชรเอ่อทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้ของพี่เบอร์อะไรนะเดี๋ยวพอคอมเมนต์ถามมันเยอะมาก
ศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าสอง
ศูนย์แปดแปดนะศูนย์เก้าสอง
หกแปดสองหนึ่ง
หกแปดสองหนึ่งนี่ฮะที่จังหวัดตราดอยู่ตรงเอ่อเขาเรียกอะไรตรงนี้
สี่แยกกิโลศูนย์
สี่แยกกิโลศูนย์อ่าถ้ายังไงก็ลองสอบถามพี่เพชรนะโทรเข้ามาก่อนนะฮะเขาจะอยู่เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะอยู่เนาะอ่า
อ่า
อันนี้
อันนี้
อะไรบ๊อบไม่ไม่ใช่
วาเลนไทน์เลส
วาเลนไทน์เลสอ่ะโอ้โหชื่อยังไม่เคยได้ยินนะพี่
ใช่ ตัวนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์
อ่าอันนี้ม่านนางพิมพ์นี่ครับ
กัดสีสวยมาก
อ่านี่ฮะกาสีแล้ว
อันนี้จะเป็นไก่ตัว
นี่ก็จะพวกไก่อันนี้ไก่ตัวงามนี่ฮะ
อ่าตระกูล ตระกูลไก่ตัวงามทั้งหมด
อ่าอ่าแล้วก็นู่นนะอ่าพระนครใช่ไหม ชุดนู้น
ไหนไม่ใช่นางไหม
เอ้ย อ๋อนางไหมนางไหมอ่า
นางไหม
อันนี้เป็นฟอร์มใหญ่ที่ถ่ายไว้ตอนนั้นนี่ฮะแล้วก็เป็นพวกนกใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นนก
อ่า อันนี้นกครับแล้วตัวนี้เอ่ย
นกตัวเล็กๆตัวเนี้ยน่าจะเป็นตับรามเกียรติ์
ตับรามเกียรติ์
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหนุมานอะไร
นี่ฮะ อ๋อไม่แน่ใจนะถ้าทาง เอฟ ซี อ่าก็ลองคอมเมนต์ดูนะถ้าถ้ารู้จักนะนี่ฮะใบก็จะประมาณนี้เห็นไหม
ตัวแดงมันจะมีหูใต้ใบ
อ่า โอ้ อ๋อมีหูใต้ใบด้วยนี่
ใช่ใช่มีหูใต้ใบ
อ๋อ นี่ฮะ อ่าหูใต้ใบนี่ฮะอ่า
อ่า
ดูสวยนะอ่า
ใช่ใช่เนี่ยมันจะมี
เห็นไหมฮะ
จะมีหูใต้ใบนะคะ
อ๋อนี่ฮะหูใต้ใบอ่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันมันเยอะผมเห็นตัวนี้อยู่ตัวนี่สวยนะลายกัดมาสวยเลยนะกัดสีสวยเลย
เห็นไหม อ่า คืออะไรไม่รู้
อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ยฮะ
อารูมีไร
อ่าอะไรนะ
อารูมีไร
<laughs> โอ้ตั้งเอง
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้ นี่ฮะก็มีลูกๆมีอะไรด้วยนะเนี่ยอ่าก็ลองลองดูนะ
ใช่ ไก่สุดสงวนตัวตัวนั้นค่ะ
อ่า อันนี้ไก่สุดสงวนนี่ฮะ
ใช่
อันนี้ฟอร์มลูกไม้ก้านดำธรรมดายังใบใหญ่ขนาดนี้แล้วนี่ฮะดูลูกไม้ก้านดำนี่ฮะ
ตัวนั้นจะเป็นนางไหมที่เราไปถ่ายกัน
โอ้ อ่านู้นก็คือนางไหมนะตอนนั้นยังยังอยู่แล้วก็เอ่อฟอร์มสวยอ๋อพี่ไม่ขายไม่ใช่ว่ายังอยู่นะพี่ไม่ขาย
ณตอนนั้น ไม่ได้ขาย ใช่ใช่เพราะว่าใบมันใหญ่
<laughs> งั้นไปแล้วแล้วตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้ของแปลกอ่ะเดี๋ยวดูต้นเล็กๆด้วยอันนี้ก็คือนางไหมใช่ไหม
อันนี้คือพระนคร
อ๋อนี่พระนครฮะชุดนี้อ่าลองสอบถามแล้วนี่ฮะ
ใช่พระนคร อันนี้อันนี้จะเป็นไก่
อันนี้ไก่อะไร
ไก่เดชา
ไก่เดชาโอ้ใบมันใบมันป้อมๆเนาะมันมันไม่นั่นนะเออแต่ใบป้อมๆเนี่ยฮะ
ดูใบใบใหญ่มาก ใช่ใช่ ไก่เดชา
โอ้ใบโคตรใหญ่แล้ว อันนี้ที่ว่ามี
สี่ชื่อ
มีสี่ชื่อแล้วตอนนี้ตอนแรกว่าสามนี่สี่แล้ว <laughs> ก็คือ
ใช่ ใช่ มีสี่ชื่อแต่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ยังยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ
คือคือต้นเดียวกันน่ะเขาจะกัดไม่เหมือนกัน อย่างอันนี้ก็จะกัดป้ายอย่างนี้ก็จะจะกัดแบบแกนขาวๆใช่
อ่าอันนี้กัดป้าย อ่าอันนี้กัดอ่าแกงขาวธรรมดานี่ฮะอ่า
แล้วบางทีมันก็จะมีกับแกนแดงๆแบบอย่างเงี้ยค่ะก้านกระดูกมันอะ
อ๋อมีแดงไปเลยนี่ฮะ นี่ฮะกระดูกแดงอย่างนี้ไปเลยนี่ฮะโหมันก็คือมันมีสามสี่
ใช่ ใช่ นั่นแหละ
ลายในในในต้นเดียวนี่ฮะก็เลยไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร
อ่าฮะ
อันนี้ต้นเล็กๆนี้คืออะไรบ้างพี่
อันนี้คือ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหนุมานออกศึก
อ๋อตรงนี้ อ๋อหันมาออกศึกอ๋อ
ใช่ จะเป็นต้นเล็กๆ มันจะมีต้นใหญ่อยู่อยู่ตรงนู้น
อ๋อมีต้นใหญ่อยู่ฮะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็น
อ๋อ อ๋อมีหันมาออกศึกด้วยนี่ฮะ
อ่าค่ะหนุมานออกศึก
อืม
มันจะมีต้นใหญ่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
อืมแล้วอันนี้ก็คือเป็น
เป็นเป็นลูกๆมันที่พี่เพาะเอา
ลูกๆอ๋อนี่ฮะเยอะเลยนี่ฮะอันนี้ก็เป็นพวกเอ่อห้องอะไรนะ
ที่พี่เพาะเอา เขาเรียกว่าบ่อเงิน แต่พี่ไม่แน่ใจว่าใช่บ่อเงินหรือเปล่านี่พี่ซื้อบ่อเงินมากลายเป็น
บ่อเงิน อ๋อบ่อเงิน
หงเหินเฉยเอ้ยหงสุวรรณเฉย
อ่ากลายเป็นของสุวรรณอีก <laughs> นี่อันนี้ก็คือนางนางไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่นางไหม
อ๋อนี่ฮะเยอะมากเลยลูกๆวันนี้ฮะ
ลูกๆมัน อันนี้จะเป็นเบบี
อ๋ออันนี้เบบีนี่ครับ
เยอะ ใช่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไก่
อันนี้ไก่ตาเสือใช่
ไก่เออ ไก่แก้วตาเสือ
ไก่แก้วตาเสือนี่ฮะโหพอต้นใหญ่แล้วดูฟอร์มฮะดูโหโคตรใหญ่มากเลยนะฮะดูใบใหญ่มากเลย
ใช่ อือฮึ เป็นเป็นคน
ตรงนี้ไปแล้วนะ ตรงนี้ที่ถ่ายไว้ไปแล้ว <laughs> ฟอร์ม
ไปหมดแล้ว
ใบใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเป็นชุด
ฮองเฮา
ฮองเฮาใช่ไหมฮะอ๋อนี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกเอ๋
ลูกไม้
อ่าลูกไม้นี่ฮะสตรอเบอรี่สตาร์อะไรพวกนี้นะอ่าก็จะมี
เออเออใช่ Bubble Red
บับเบิ้ลเลยแล้วก็
Bubble Star
อันนี้เป็นไม้อะไรที่พี่ว่านะ
เออเดรี
เดหลีจักรพรรดินี่ฮะด่างอ่าที่ว่าราคาก็แรงนะ
จักรพรรดิ ด่าง
เหมือนกล้วยด่างเลยนี่นะเหมือนกล้วยด่างแคะอันนี้ดูว่าสวยฮะต้นเล็กๆตั้งฟอร์มแบบเอ่อเป็นฟอร์นิเออตั้งโต๊ะทำงานได้สบายๆใช่อย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ อ่าฮะ ใช่ใช่
อ่าเหมือนกล้วยด่างเลยนะพอมันนะแต่เป็น
แต่มันก็โตนะ
มันเป็นฟอร์มกออมก็โตเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเราเลี้ยงแพะมันก็ไม่โต
อ่า
ถ้าเราเลี้ยงโตมันก็โต
นี่ฮะแล้วอันนี้ก็แดงวัวเหมือนกันเอ้ยช้าง
วัวช้างช้างแดงอันนี้เพิ่ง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 ปลูก
ช้างช้างแดงช้างแดง อ๋อแล้วอันนี้ก็นี่ฮะ ฟอร์มนี้เลยนี่ฮะ
ใช่ อันนี้ อันนี้ใส่ไว้สามต้นเล็กๆประมาณ
สามต้นเล็กๆแต่ดูก็โหเพียบเลย
น่าจะสามเดือนสี่เดือน
สามเดือนสี่เดือนเองนะฮะ
ใช่สามต้น
นี่ก็สนใจปุ๋ยก็ต้องมาเอาเองพี่บอก <laughs> ที่พี่ไม่ส่ง
ใช่ใช่ ปุ๋ยไม่ส่งค่ะปุ๋ยไม่ส่ง
นะฮะเนี่ยแต่พี่ก็ใช้นี่ฮะโหแล้วนี่ดูฟอร์ม
อันนี้อันนี้พี่ว่าต้นเดียวเก้าเดือน
อ๋อมีคนให้ราคาแต่พี่ไม่ปล่อยเสียดาย
ใช่อันนี้ อันนี้มีคนให้ราคาเลยค่ะ
อ๋อมีคนให้ราคาแล้วเนี่ยเสียดายนะ
ใช่ใช่
ดูนะฮะฟอร์มใหญ่ไหมดูโอ้โห
เป็นร้อยต้นแล้วมั้ง
เป็นร้อยร้อยต้นเลยฮะนี่ฮะอ่า
อ่าฮะ
ก็มาเก็บให้เอฟ
นี่
ซี ได้ดูอีกสักรอบนึงเพื่อเราเดินนิ่งๆแล้วอันนี้
ค่ะแล้วตรงนี้
ใช้กันสั่นแล้ว
ตรงนี้จะเป็นนกหัสดายุ
อืม อ่าอันนี้ฮะดูนกนะฮะนี่โอ้โหนกหัสดายุ โอ้มันแน่นๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่
อ่านี่ฮะ สวยมากเลยนี่ฮะเยอะเลยโอ้ดูลูกดิ
อือฮึ
ตอนนี้ถ้าใครยกไปนี่คุ้มเลยนะฮะดูลูกๆโอ้โห
ใช่ อันนี้ก็น่าจะมีนะ
เหมือนกันนะอืม
นี่น่าก็น่าจะมี
ถ้ากออย่างนี้อ่าถ้าพี่จะปล่อยประมาณเท่าไหร่เอาเอาแบบ
ก็ก็หลักหลักหมื่นนะคะแต่แต่ไม่ปล่อย
หลักหมื่นใช่ไหมแต่ไม่ปล่อย
ใช่ใช่
<laughs> อ๋อ
ใช่แต่จะไม่ปล่อย
แต่ยังไม่ปล่อยใช่ไหม
เออฮะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นหนุมานหาว
อ๋อหาวเป็นดาวเป็นเดือนอะไรที่ว่าเนี่ยอ๋อ
ใช่หาวเป็นดาวเป็นเดือนตอนที่หนูมาตอนนั้นมันยังเล็กๆเป็นสามใบมั้งประมาณสามสี่ใบ
นี่ฮะหนุมานหาว อ๋อมันยังเออใช่ ทำเออแป๊บเดียวเองนะแค่อาทิตย์ฝ่าๆเองนะโอ้โห
อาทิตย์หนึ่งวันนั้นหนูมาวันเสาร์ค่ะ
เออเออใช่นี่ฮะโอ้โห
อ่า
เร็วมากเลยดูนะเร็วมากเลยนี่ฮะ
ที่พระนครที่แบบเอามือทาบได้ตรงนี้
โอ้นี่พระนคร นี่ฮะดูโอ้อันนี้อันนี้ใบใหญ่สุดแล้วดูเงาโอ้โหดูนี่ โอ้โหนี่เห็นไหมโอ้โห
ใช่ ลองเอามือทาบ
นี่ขนาดนี้เลยดูโอ้โห ใหญ่มาก
<laughs>
นี่ฮะ
ใช่
อ่าแล้วก็นี่ยังอยู่
อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นลูกช้าง
อ๋อลูกช้างอันนี้คืออันนี้แม่ช้างแม่ช้าง
เพิ่งเอามา อันนี้แม่ช้างค่ะแม่ช้าง
แม่ช้างพี่ไม่ขายแต่พี่ขายลูกช้างนะฮะอ่า
ใช่พี่ของลูกช้าง
ลูกช้างอันนี้อ่าหลักหลักร้อยไหมหรือว่าหลักพัน
หลักร้อยจะหลักร้อย
อ่าหลักร้อยนะก็ลองสอบถามดูนะฮะหลักร้อยนี่ฮะอ่าลูกช้างแต่ดูแม่ก่อนนี่ฮะแม่ดูฟอร์มโอ้โหเห็นไหมฮะสามกอนี่ฮะดู
ไม่ ไม่ว่าราคาหลักร้อย ไปดูแม่
ฟอร์มอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้เก็บไว้ให้ลูกค้าดูนะฮะเพราะว่าเอ่อดูแม่แล้วพอเราสนใจลูกเราจะ อ่าได้เลือกได้นี่ดูเห็นไหมใหญ่ไหมโอ้ฝ่ามือผมนี่ ใหญ่มากนะฮะ
ตรงนี้จะเป็นเงาะเงาะเงาะถอดรูป
อ่า อ่าอันนี้เงาะถอดรูปนี่ฮะฟอร์มกอ
บอมกอ
ดู โอ้โหเยอะมากนี่ฮะดูโอ้โหเยอะจริงๆดู
ค่ะ พี่ใส่ไว้ตอนที่มันเป็นต้นเล็กๆแบบนี้แหละตอนเล็กๆๆแบบนี้แหละพี่ใส่ไว้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแค่นี้เองแล้วก็
ใช่ใส่ไว้แล้วเดี๋ยวพอนั้นมันก็โต
ถ้าถ้ากอนี้ประมาณกี่เดือนพี่
เออ ไม่แน่ใจเลยสี่ห้าเดือนได้มั้ง
สี่ห้าเดือนก็ได้กอประมาณนี้แหละ
ใช่
ก็คือดูดูแลอย่างที่พี่เขาบอกก็คือ พี่ไม่ต้องเลี้ยงน้ำก็คือเปิดน้ำเช้าเย็น
ใช่เลี้ยง
อ่านี่ฮะไม่ต้องหล่อน้ำเลยเห็นไหมฮะ
อ่า
อ่าแล้วก็เปิดน้ำเช้าเย็นเลยเห็นไหมอ่าแต่ปุ๋ยแล้วก็อ่อยทุกสิบวันอ่า
ใช่เปิดน้ำเช้าเย็นสปริงเกอร์ อืมเข้าเข้า
อ่านี่ฮะจะดูนั้นต้นเล็กๆนี่อันนี้
ตรงนี้ ตอนเล็กๆตรงนี้จะเป็นลูกพญาสุบรรณ
อ่า ลูกพญาสุบรรณนี่ฮะอ๋อ
ใช่ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้
อ๋อหน้าตาแบบนี้เลยนี่ฮะโอ้ดู สวยไหมฮะโอ้ลายใช้ได้เลย
ใช่ ฝั่งขวาก็จะเป็นลูกนกหัสดายุ
อ๋อนี่ลูกนกหัสดายุ
อ่า ลูกนกมีกัดสี
อ๋อนี่ฮะ อย่างนี้ก็หลักพันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หลักพัน
อ่านี่ฮะ ดูฟอร์ม
อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มสีแดงแดง
อ๋อไอกอที่ว่าสามชื่อใช่ไหมหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นพระนารายณ์
อ๋อนี่พันอะไรดู
ก็พระนารายณ์
โอ้นี่ดูว่าแดงอันนี้ชุดนี้แดงหมดเลย
กวน กวนอู
อ๋อนี่กวนอูดูหูใบ
ใช่
สุดยอดเลย
อันนี้ เอ่อ อะไรแล้วล่ะจำไม่ได้แล้วอะสอพิญญา
อันนี้อะไร โอ้แต่นี้มันแดง สอพิญญาโอ้
ใช่
ดูฮะหลอดมาแดงเลยนะฟอร์มกอเลยนี่ฮะ
ฟอร์มฟอร์มกอสอพิญญา
โอ้โห
อันนี้ปีกกินรี
เนี่ยให้ดูให้ดูปีกกินรีเนี่ยปีกกินรีนี่ครับโอ้โห
เฮ้ยมันจะตรงเนี้ยคนที่ว่าจะตาลายเขาก่อน
เออใช่เขาตามันแดงพันอะไรมันแดงหมดเลยโซนนี้คือจะโซนแดงเลย
พันอะไร ใช่ เออใช่ใช่
ดูฮะอุ้ยอันนู้นสวยมากอันนู้นอะไรนะ นู่นน่ะมันค่อยๆลงมาปีกยาวพี่
อ๋อปีกกินรี
อ๋อปีกกินรีผมไปอยู่ฟอร์มงั้นโคตรสวยเลยดูเหมือนปีกนกเลยฮะเออมันสวยจริงๆเหมือนขนนกเลยอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช้ได้เลยนี่ฮะ อันนี้อันนี้เริ่มกัดสีอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่อันนั้นจะเป็นไก่ทองประเสริฐ
อ๋อไก่ทองเออมันมันกัดอย่างนี้เนาะแปลกเนาะ
อืม พี่อะไม่แน่ใจพี่อะซื้อมาในนามฮกหลง
อ๋อซื้อมาในนามฮกหลงแต่ตอนนี้
อืมแล้วมันกัดมันมันกลายเป็นแบบนั้นแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออไม่รู้ว่าคืออะไรไก่ทองก็ยังไม่น่าจะใช่เนาะแต่ว่าต้องลองดูฟอร์มให้มันมันกัดเต็มที่ออกมาอีกทีนึง
ใช่ใช่ ใช่ ไก่อมรินทร์
อ่านี่ไก่อมรินทร์นี่ฮะ
หกสี
เยอะมากเลยนี่ฮะ ฟอร์มเล็กๆก็มีนะฮะลองเข้ามาดูก่อนได้
สีเบญ หนุมานคุกฝุ่น
อ๋ออันนี้หนุมานคุกฝุ่นเล็กๆก็มี
สีเบญจรงค์
โอ้อันนี้สีเบญจรงค์อันนี้
อืม อันนี้น่าจะเป็นลูกพระนารายณ์
อ๋อลูกพันอะไรดู อันนี้ก็สวยนะ
มิตรไมตรีค่ะเป็นลูกไม้มิตรไมตรี
โอ้มิตรไมตรี อ๋อลูกไม้มิตรไมตรีคล้ายๆเออะไรอ้อมกอดขุนเขาคล้ายๆกันนะ
เอออ้อมกอดแห่งขุนเขา
เออใช่สวยดีนะ
จะประมาณอันนั้น
อ่าแล้วก็นี้ฮะฟอร์มนี้อ่านี่สวยๆเลยพี่เก็บตบลมแล้ว
อืมราชา
เพราะว่า
ใช่ใช่ลมแรงมากแต่ลมแรงมาก
ลมมันแรงนี่ฮะดูว่าจะดูใบเห็นไหมโอ้โหอันนี้อะไรนะที่
หงเหิน
หงเหินนี่ฮะดูใบโอ้โห
ใช่ ใบมันจะใหญ่
นี่ใบใหญ่เลยนี่ฮะดูสวยเลยฮะหงเหินที่ผมลงหน้าหน้าคลิปฮะนี่ฮะสวยมากเลย
ใช่ใช่ใช่หงเหินอันนี้เก็บมาหลบลม
นี่ฮะ พี่ไม่ขายเหมือนกัน
ไม่ได้
มีคนมาให้อยู่แต่พี่ไม่ขายเหมือนกัน
ใช่ใช่
นี่ฮะโหเสียดายนะ
อืม
เพราะว่าพอมันโตแล้วดูสวยมากเลยเห็นไหมดูดูพอมีลูกขายลูกฮะเนี่ยแบ่งลูกได้
มีลูกเล็กๆงัดงัดลูกไปแล้วตรงนี้ใครมาของัดใช่ใครมาของัดไม่รู้จำไม่ได้
อ่า ออกงัดไปแล้วด้วย อ๋อออกงัดไปแล้วนี่ฮะ คือไม่ขายแม่แต่ขายลูกนี่ฮะดูฟอร์มเนี่ยโหใหญ่มากเลยพอมันสวยฮะดูโหสุดยอดจริง
เออไข่ลูก
อ่าอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นอ่าตรงนี้หนุหนุมานออกศึก
ขัดสมาธิใช่ปะ อ๋อนี่ออกศึกเหมือนกันนะอ๋อ
ใช่ หนุมานออกศึก
อ๋อนี่ฟอร์มกอแล้วอันนี้
ใช่ ลูกมันหนุมานออกศึกเหมือนกันใช่
อ๋อนี่ก็ลูกมันอืม
หนุมานออกศึกมันจะเป็นแบบ
อ่าหัวใบมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม ใช่ หนุมานออกศึก
อ่าจะมีลายของมันสวยอันนี้อันนี้ไก่ทองอ่าอันนี้ไก่ทองจะเป็นอย่างนี้
ใช่ อ่าอันเนี้ยไก่ทองประเสริฐของแท้
ของแท้แต่ตัวนั้นยังไม่รู้ชื่อ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจไม่แน่ใจชื่อนี่ฮะ
อือฮึ
เนี่ยลูกๆมีเยอะเลยนะฮะอ่านี่ฮะลูกไก่ทองมีเยอะแยะเลยพญาโซเวตแล้วอันนี้หูแดง จัดเลยเนาะ
ใช่ไก่ไก่
โอ้ไก่นี่แดงสวยมากเลย
ไก่ตรงนี้มีหลายตัวที่มันว่างๆไปหมดละ
อ๋อไปหมดแล้ว
ใช่ตรงนี้จะเป็นพี่ไม่แน่ใจว่าฮองเฮาไหม
อืม หูของเฮาอ่ะ
สีมันสีมัน
หูแต่สีมันจัดเนาะดูดิ
ใช่
เนี่ยสีจัดมากเลยนี่ฮะ
เนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่ง
อืม
ก็มันคล้ายๆกันแต่ไม่แน่ใจชื่อ
อืม
อันนี้จะเป็นร่อนทอง
อ๋ออันนี้ร่อนทองอู้ร่อนทองพอมันใหญ่แล้วสวยนะ
นี่ไง
เนี่ยดูดูมันกัดมาแล้วสวยมากเลย
ใช่ ใช่อันนี้จะเป็นขุนแผนที่มันอยู่ตรงนู้นที่มันต้นเล็กๆที่หนูดูอ่ะ
อืม อ๋อ อ๋อนี่คุณแผนนี่
ใช่ อัน
มันกัดสีแล้วแต่อย่างนี้เต็มแล้วสวย
ใช่ อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นนารายณ์เรืองภพหรือพิษณุโลกแต่ปีกมันเหมือนพิษณุโลกมาก
โอ้ อ๋อแต่พออันนี้คือกอเดียวกันจะกัด
ใช่คือกอเดียวกัน
พอกัดเต็มใบแล้วจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ค่อยเริ่มกัดใช่ไหม
ใช่ ค่อยๆเริ่มกัด
อ๋อแต่ไม่แต่ไม่ใช่ฮกหลงอันนี้
ไม่ใช่ฮกหลงแน่
อ่าใช่เนี่ยใบจะเป็นประมาณนี้ฮะ
ๆอ่าอ่าเนี่ยมันจะกัดกัดแล้วมันจะเป็นเป็นลักษณะนี้
อ่า เอฟซีก็ลองลองดูนะอ่ากัดแล้วสวยอ๋อใบมันจะเป็นรอนหยิกอย่างนี้เลย
ใช่
อืมสวยมากเลยนี่ฮะ
มันเหมือนพิษณุโลก
อ่าแล้วก็เป็นกลุ่มลูกไม้อันนี้
ใช่ ใช่
อ่าอันนี้กลุ่มลูกไม้
อันนี้ไง
อืม อันนี้
ไม่รู้ว่าไก่ทองหรือเปล่าที่หนูว่าตรงนั้นอ่ะ
อ๋ออันนู้นใช่ไหมอ๋อนี่ฮะ
ใช่
อ๋อมัน
มันกัดมันกัดเป็นแบบนี้ค่ะ
มันกัดแล้วมันก็ออกมาอย่างนี้นะ
เอฟ ซีช่วยบอกทีคือว่ามันคืออะไร
อืม เออใช่แล้วก็ไม่มั่นใจนี่ฮะใบอยู่ประมาณนี้ฮะก็ก้านก็ออกดำ นิดนึงอ่านี่ฮะลองลองดูนี่ฮะ
ตรงนี้จะเป็นลูกไม้
อืม อันนี้เป็นลูกไม้นี่ฮะ
อันนี้สวยมากซื้อมาใบเขียวปี
อืม โอ้แต่พอมันกัดดูฮะลูกไม้นี่คือ พอเราซื้อมามันจะอยู่ประมาณนี้แต่พอเวลากัดแล้วเนี่ยโหกัดเต็มใบแล้วสวยมากเลยนะฮะเนี่ยดูลายเลยขึ้นแบบเต็มที่เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่สวยมาก
นี่เดี๋ยวให้ดูไอ้ตัวนกนี่ฮะนกนก
อือฮึ
นกที่ว่านี่ฮะโอ้โหเหมือนปีกนกไหมเออปีกกินรีเห็นไหมนี่ฮะเหมือน
ปีปีกินรี ใช่
มันเหมือนปีกนกจริงๆเลยนี่ฮะดู
ปีกินรี
อ่าสวยมากแล้วยาวเลยฮะ
อือฮึ
เป็นลายของมันแบบสวยจริงๆฮะนี่ดู ลายเฉพาะของมันเลยนี่ฮะโอ้ถือว่าใช้ได้เลยฟอร์มนี้ก็หลายอยู่นะ
<laughs> ไม่รู้
เนี่ย
ไม่ได้คิดขาย
ยังไม่ได้คิดขายอีก
ตัวนั้นใช่
<laughs> เก็บไว้อีกก็มีลูกๆอันนี้ไก่เออตัวงามใช่ไหมหรืออะไร
ใช่ ไก่อะไร ไม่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 ใช่ไก่ตัวนามคืออันนี้อันนี้สีมันจะเข้มกว่า
อ๋ออันนี้ไก่ตัวงาม อ๋ออันนี้เป็นไก่อะไร
ได้มาในงามไก่ไก่ ไก่ต่างประเทศกับไก่อะไรนะ
อืม ไก่ฮอลแลนด์เหรอ
ไก่นอกไก่อะไรนะไก่ต่างชาติอะไก่อะไรนะ
เขามีไก่ฮอลแลนด์นะใช่ป่ะ
ไม่ใช่มันมีไก่จำไม่ได้แล้วอะ
แล้วก็ มันจะพวกกับกบเลือดสาดแต่ไม่ใช่เนาะอืมไม่น่าใช่
ไก่อะไรวะจำไม่ได้
อ๋อแต่สวยมากเลยนี่ฮะ
พี่เรียกมันว่าไก่ต่างประเทศจนชิน
ไก่ต่างประเทศ
เออแต่มัน
ไม่เป็นไร ได้อยู่พี่
มันเรียกไก่อะไรไม่รู้
แล้วอันนี้ลูกไม้อ๋อนี่ก็กัดแบบอืม
ตรงนี้ต้องไปดูฝั่งข้างนู้นมันจะกัดสี
อ๋อจะกัดสีสวยเลยนะ
พี่พี่ว่าพี่ว่ามันมีสีชื่ออยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อสีชื่อนี่ฮะก็ถ้าเอ่อฟอร์มนั้นไม่ได้ก็ลองดูฟอร์มราคาย่อมเยาลงมานี่ฮะถ้าอยากได้แบบลูกไม้ต้นเดียว <laughs> ที่
อืม
มีสี่ชื่อคือมันออกแบบหลายลายเนาะ
เนี่ยพอมันกัดสีแล้วมันจะสวยสีมันจะแดง
อ่าดูแดงมันสดเลยเห็นไหมโหสดมากเลยฮะ
อือฮึ
โอ้แล้วดูนี่แต่ละใบแต่ละต้นอันนี้ก็คือลูกไม้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ลูกไม้มันก็จะออกมาแต่ละใบมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ออกมาใบใหม่
อืม อ่านี่ฮะ โหดูดิใบนี้ออกมาชมพูคือมันมีหลายสีใน
ใช่
ในตัวเดียวอะเห็นไหม
ใช่มันมีหลายสีในตัวเดียว
อ่าคือมันสวยมากเลยแล้วก็มีลายมีอะไรกัดสวยเลย
มันจะแทงดอกออกมา อ่า
นี่ฮะโอ้
ใช่อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกัน
อ๋อนี่ก็ลูกไม้เหมือนกันนี่ฮะดู
อืม
อันนี้ก็คือต้นเล็กๆอ่ามีหมดฮะอ่าแล้วก็โซนหลังบ้านหมดแล้วพี่ที่งัดๆกัน
ต้นเล็กๆค่ะ ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่จะอยู่น้อย
อ๋อเอ้ยเล็กๆก็งัดงัดไปหมด
อ๋องัดงัดกันหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
<laughs> นี่ฮะดู
ใช่งัดไปจะหมดแล้วอันนี้จะเป็นฮองเฮา
อ๋อนี่ห้องเฮาดูใบหูเลือดแดงสดเลย
นี่ ใช่
อืม
อันนี้คือพญาเสวตของแท้ๆเลยกับพญาอะไรใหญ่ปกติมันจะเป็นใบเล็ก
โอ้ดูพญาเสวต เออใช่แล้วดูนี่กอสวยมากเลยดูโอ้
ๆอันนี้จะเป็นแบบพญาเสวต
อ่าเอาไปตั้งในโต๊ะทำงานสวยเลยนะอย่างนี้คืออยู่ได้นะพญาเสวตมันอะไรฟอร์มไม่
ใหญ่เลย
คือไม่ได้ว่าสูงมากอะไรมากมันจะเป็นฟอร์มปกๆของมันอย่างเงี้ยฮะแล้วใบอยู่ประมาณเนี้ยสวยดีเนี่ยโอ้ใช้ได้
อ่า อืมมันจะใหญ่ แล้วมีอะไรนะ
อืม อ๋อแล้วก็มีด้านหน้าใช่ไหม
มีด้านหลัง
อ๋อมีด้านหลังนี่ฮะ
ใช่มีด้านหลังที่เราไปแล้วคราวที่แล้ว
อืม อืมก็ถือว่าเยอะมากเลยฮะ เดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี จะได้แคปอ่าดูต้นตัวไหนจะได้ลองแคปดู
จะมีลูกไม้อยู่ตัวหนึ่งที่คนชอบมาก
อืมตัวไหนพี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะอ่า เอฟ ซี ลองค่อยดูแล้วก็อันไหนแคปได้ก็ลองแคปถามพี่เขา
โอสมหัส เดชะ
นู่นนะสหัสฟอร์มกอนี่ฮะอันนี้คือปล่อยเนาะ
ใช่
อ่าอันนี้ลองลอง <laughs> ไม่ปล่อยอีก
เออ ไม่ปล่อยปล่อยให้มันโตปล่อยให้มันโตปล่อยให้โต
เอาไว้ไม่โต โอ้ นึกว่าปล่อยไม่ปล่อยอีกฮะ
ปล่อยให้มันโต
คือฟอร์มใหญ่ๆที่นี่ไม่ค่อยปล่อยนะของพี่ถ้าราคาไม่โดนเต็มที่นะ อ่าตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้ ที่ใช่มีมีแต่คนถามว่ามันคืออะไร
นี่ อ๋อนี่ฮะมันคืออะไร
ตอบได้คำเดียวคือ
โอ้โหดูสวยมาก
อารูมิไร
อ๋อไม่รู้นะฮะ
ใช่ไม่รู้
แต่สวยมากนะฮะ เอฟซี อยากได้ไปตั้งชื่อเองหรือว่าเอ่อ
อือฮึ
ลองดูนะชื่ออะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะอ่าเผื่อเพื่อนๆสนใจก็ลองดูเนี่ยแคปได้นี่ฮะ ลองดูนะฮะ
อือฮึ
ก็ผมก็เก็บให้ประมาณนี้นี่ฮะแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง
อ่าพาไปดูด้านหลังอีกนี่ฮะอ่าคลิปนี้ก็เก็บแบบ ค่อยๆแล้วนะพยายามค่อยๆแล้วฮะนี่ฮะพยายามค่อยๆสายกล้อง
ละ ละ
ละละละลานตาอีกเดี๋ยวตาลายก็ดี
ละละตาตาลายกันอีก
อ่านี่ฮะก็จะยังไงก็ลองสอบถามพี่เพชรดูแคปได้แล้วก็
<laughs>
add ไลน์ดูแล้วก็ลองสอบถามดู ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ่าเนี่ยหูสีมันสดมากเลยนี่ฮะ ดูดิสดขนาดนี้ฮะดูโอ้ย ยิ่งมาใกล้ๆยิ่งโอ้โหแป๊ดเลยฮะเนี่ยสุดยอดแห่งความแป๊ดเลย นี่โอ้โหก็ดูนี่ฮะใบก็ใหญ่ด้วยนะฮะฝ่ามือทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยโอ้โห ไม่กี่เดือนก็ฝ่ามือสนใจก็ลองลองสั่งปุ๋ยดู
<laughs>
<laughs> ลองซื้อไปใช้ใช้ดูนี่ฮะ
ได้ปุ๋ยดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
มีหมด อ่าใช่ฮะมันอยู่ที่ปุ๋ยด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูห้างหลังบ้านนี่ฮะ อ่า
มงกุฎแต่ว่า
อ่าอันนี้มียอดมงกุฎด้วย
มัน มันไม่ยอมกัดไม่ไม่ยอมกัดด่างสักทีนึง
อ๋อ ไม่ด่างใช่ไหม คือยอดมงกุฎยังยังไม่ด่างนะฮะก็ต้องลองดูรออีก
ใช่ ไม่รู้มันจะด่างหรือเปล่ารอลุ้นให้มันด่างอยู่เนี่ย
เออไม่รู้จะด่างหรือเปล่าใช่ อันนี้อ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เออมันอยู่ในตระกูลไอ้นี่ไหมไอ้พวกเดียวกับหนุมานไหมไม่น่าใช่
คืออะไรไม่รู้มันแปลก ไม่น่าไม่น่าใช่อันนี้ซื้อมาในนามผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรอ่ะ
ใช่แต่ไม่ใช่
มันไม่ไม่ใช่แล้วแหละอืม
เออแต่ไม่ใช่ผีเสื้อสมุทร
แต่ได้ของดีเลยคล้ายๆกลุ่มพวกตับรามเกียรติ์เนาะเพราะเนี่ยทางออกประมาณนี้
ใช่ใช่คล้ายๆ ใช่คล้ายๆ
อืมอันเนี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าสุรเสนหรือสุโขทัย
โอ้ดูดิใบมันโอ้สะท้อนแว็กนี่นะดู
อืมอันนี้มันจะกัดมาพอมันออกมาใหม่มันจะแดง
อืม อ๋อพอมันกัดแดงอย่างนี้เลยอ๋อ
ใช่มันจะกัดมาแดงอันนี้ก็คือ
นี่อันนี้ก็คือชายชนนี่ฮะ
มีลูก
อ๋อมีลูกแล้ว
ลูกโตขึ้นเยอะไหม
เออโตเยอะเลยเนาะ
วันนั้นมายังเล็กอยู่
นี่ฮะมีอุ้ยสองสองต้นเลยใช่ไหมเฮ้ย
ใช่สองโผล่มาสองต้น
เฮ้ยอีกอีกอันโผล่หลอดมาแบบแดงกัดแดงเลยนะให้ดู
ใช่อีกอันโผล่โผล่มากัดแดงแดงฮาร์ป
อืม นี่ฮะแดงฮาร์ปเลยนี่ฮะสองหลอดเลยนี่ฮะโอ้
อืม แดง
ฟอร์มนี้ปล่อยไหมพี่ยังไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อยอันนี้ลูกตอนนั้น
<laughs> เออ
ยังมีใบเดียวอยู่ที่หนูมาถ่ายตอนนั้นลูกนั้น
อ๋อเนี่ย ออกมาขั้นแบบนี้แล้วนี่ครับโอ้ถือว่าสวยมากเลย
อืม ค่ะก็ก็ไม่มีอะไร
อืมนี่ก็เป็นฟอร์มเล็กๆนี่ฮะฟอร์มเล็กๆหลังบ้านโอ้แล้วดูพอมันโดนแดดแล้วสีมันแบบอย่างนี้เนาะ
หลังบ้าน อันนี้จะเป็นเล็กๆอันนี้ไม้ไม้ซื้อมามันไม่มีหัวแล้วมันเหมือนจะไม่รอดพี่เลยเอามาทิ้งไว้หลังบ้าน
โอ้ดูดิ โคตรสวยเลย นี่ฮะดูโดนแดดแล้วมันออกแบบหืมมันสวยแดงเลยเนี่ย
อืมอ่ะอันนี้จะเป็นลูก
อ่าลูกไม้นี่ก็มีนะลูกไม้เออเล็กๆใช่ไหม
ลูกไก่ชน เล็กๆลูก
อ่าลูกลูกมัน
ลูกไก่
ลูกไก่ลูกอะไรก็ลองลองดูนะอ่า
อืม ลูกไก่ชนต้นนี้
อันนี้ลูกชายชนอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ปล่อยไหมพี่
ลูกชน ปล่อย
อันนี้หลักเท่าไหร่
สามพันกว่า
สามพันฝาขึ้นอู้แต่ก็โอเคนะสามพันฝาแม่คือแม่ต้นนู้นใช่ไหม
อือฮึ ใช่ใช่แม่แม่ต้นนี้
นี่ดูแม่ก่อนดูแม่ก่อนนะฮะโอ้แม่ขนาดนี้ยาว
อันนี้จะเป็นหนุมานชมพลับพลา
สวยเลย อ๋ออันนี้อมพระพานี่ฮะดูนะโอ้สวยมากเลย
ใช่ ก็ไม่มีแล้ว
อ่าแล้วก็เป็นลูกไม้ที่ว่าอ๋ออ้อมกอดขุนเขาใช่ไหม
เป็นลูกไม้ ใช่
อุ้ยมันสวยขึ้นนะสดขึ้นนะนี่ฮะ
มันมา มันมาใบหนึ่งตอนนั้นหนูมามีสี่ตอนนี้แทงมาหลอดหนึ่ง
อืม โอ้เนี่ยกัดมาตั้งแต่เล็กเลยเห็นไหมหูแดงแป๊ดเลย
ใช่ เออแดงแป๊ดเลย
สุดยอดเลยนี่ฮะอันนี้อะไรอ่ะพี่
ปลาบู
เรียกว่าอ๋อปลาบูเหมือนกันนี่ก็ลูกไม้เอ้ยบับเบิ้ลนะเฮ้ยไม่ใช่
ใช่ อะไร ลูกไม้ลูกไม้
อ๋อมันกัดอย่างนี้เลยนะดูโอ้สวยมากเลย
อืม
นี่ฮะต้นเล็กๆเยอะอยู่นะครับอ่าสนใจก็ลองแคปดู
อันนี้ไม้นอก
ฮะ
ฟลอริดาสวีทฮาร์ท
เนี่ยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
มันจะด่างๆใช่
อ๋อมันมีด่างจุดอย่างอย่างนี้ใช่ไหมดู
ใช่ใช่
เออมันด่างเนี่ยเนี่ยด่างในใบของมันเองใบเดียวจะมีทั้งแดงแล้วก็หะเอ่อด่างเนาะขาวเขียวมีครบเลยฮะ
ขาวเขียว อืมค่ะ
เนี่ยสวยมากเลย
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซนหนุมานออกศึก
นี่ อ่ะไปดูโซนหนุมานออกศึกนี่ลูกเขาฮะแล้วก็มีไม้จันพวกนี้มีนะแล้วก็อะไร
ลูกมัน ใช่จันแดงจันขาวเออ
เสน่ห์อะไรพวกนี้ก็มีนะเยอะแยะเลยลองดูนะนี่นี่ฮะหนุมานออกศึก
ใช่ลูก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 ๆเขา
โอ้ อันนี้ทั้งชุดเลยเหรอพี่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อนี่ฮะออกศึก
หนุมานออกศึกอันนี้กัดสีสวยละต้นเล็กแต่กัดสีสวยละ
อืมดูเร็วมากเลยนี่ครับ
อืม
อืมตัดสวยเลยนะฮะอืมก็จะมี
นี่นะ ลูกไม้ที่จะหมดแล้วค่ะมางัดไปจนเหลือแบบอย่างนี้ละหมด
โอ้ หมดแล้ว <laughs> ที่ต้นละร้อยต้นละร้อยนะโอ้ดูกระถางแบบเหลือต้นเดียวนี่เหลือต้นเดียว
<laughs> ใช่ ต้นละร้อยต้นละร้อย แต่ต้นเดียวต้นเล็กนี่
เหลือต้นเล็กแล้วนี่ฮะ
อันนี้เหลือต้นเล็กๆค่ะ
โอ้นี่ครับหมดแล้วนะตอนนั้นเปิดในเพจด้วยแล้วก็คนมาตามตามกันมาด้วยนะหมดเลย
ใช่ อันนี้อันนี้เหลือหน่อยนึง
นะฮะ
อันนั้นหมด
อ๋ออันนี้ยังอยู่นะอันนี้จะเป็นอะไรอ่ะเอ่อ
ใช่เหลือหน่อยนึง หัสเดชะ
อัศเดชะนี่ฮะยังอยู่นะฮะแล้วก็
เออ มันหมดไปกระถางนึงที่เอาไปซ่อนไว้หลังบ้าน
อ๋อ
อันนี้หมดปลาบูตอนนั้น
อันนี้ อ่าปลาบูแต่ยังแดงๆนี่ก็คืออะไรปลาบูเหมือนกันนะหรือว่า
อันนี้อันนี้คือปลาบูอันนี้คือลูกพิษณุโลก
ฮะมีลูกไหน
นี่ลูกมัน
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยพิษณุโลก
นี่ฮะ
แต่เมื่อวานมันถูกงัดไป
อ๋ออันนี้พิษณุโลกนี่ฮะอ่า
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นลูกนกหัสดายุ
อ๋ออันนี้ลูกนกแล้วไอ้แดงๆนี่
ปลาบู
ปลาบูแล้วตัวนี้แดงขึ้นมาเลยเนี่ย
อืม
กัดแบบงงเลยเนี่ย
ไม่ไม่แน่อันนี้มันออกมาใหม่อ่ะไม่แน่ใจคือเขางัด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 กันแล้วมันก็ขึ้นมา
โหแบบเออมัน ออกมาเลยขึ้นมาเฉยเลยดูฮะ
เออ
ลองแคปดูแล้วเอฟพีแหละ แต่มันแดงขึ้นมาแบบใบแรกเลยนะ
อันนี้เอามา อันนี้เอามาซ่อน ลูกค้าจะงัด <laughs> ลูกค้าของงัด
อ๋อ อ๋อ อันนี้อะไร
ไอ้ที่มันมีสีชื่อ
อ๋อที่มีสีชื่อใช่ไหมอ๋อ
ใช่ลูกมันเอาหัวมันมาผ่า
ลูกนะฮะ เอาหัวมาผ่าไว้จะดูโตส่วนของพี่ก็คือไม่ได้แบบต้องอบต้องอะไรอ่ะก็คือผ่าอย่างนี้เลย
ไม่อบ ผ่าแล้วก็ทิ้งแบบนี้เลย
แล้วแล้วเวลาวางเราวางลึกไหม
วางก็วางให้มันพอแบบ
เอาเราทำหลุมหน่อยแล้วก็
ใช่ใช่
เอ่อหยอดไปแค่ปิ่มผิวอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วเราก็เปิดสเปรย์น้ำอ๋อ
ใช่ใช่เป็นเป็นผิว สเปรย์น้ำ แล้วมันก็ขึ้นขึ้นมาเอง
นี่ฮะ โอ้โหแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นกออย่างนี้นี่ที่พี่เขางัดไปเนี่ยเป็นกอกออย่างนี้เลย
อืม ใช่ อันนี้เตรียมแก้วไว้เพื่องัดโดยเฉพาะ
อ๋อเนี่ยเตรียมแก้วไว้เพื่องัดเลย
<laughs> เตรียมแก้ว งัดใส่แก้วกลับบ้าน
อ๋อเนี่ย
ง่าย
สุดยอดเลย
หมดแล้ว
ตอนนี้ก็หมดแล้วฮะก็
ใช่ก็จะมีด้านหลังหน่อยนึงต้องไปแล้วมั้ง
ไม่มีแล้ว หมอมีด้านหลังนั่นเองฮะ
อืม
เนี่ยก็ประมาณนี้ฮะไม้ก็เกือบหมดแล้วนะฮะก็จะมีแค่ฟอร์มด้านหน้าที่ผมถ่ายแล้วก็ไม้แปลกๆฮะก็ลองดูเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ยฮะแปลก
ใช่ นะ ตรงนี้มันละเกะละกะ
เฮ้ยอันนี้โอ้โหมันสีแบบสุดยอดเลยอันนี้เขาเรียกอะไรพี่
อันพี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะ ได้มามันจะตายแล้วพี่เลยเอามาฝังฝังไว้
เออมันเลยแตกกอบานเลย
มันเลยเป็น
เออสวยเลยฮะ
ใช่ ตรงนี้
เนี่ยลองดูนะเก็บดูนะไม้แปลกๆวันนี้ก็ลองลองดูได้เนี่ยเยอะเลยอืมก็เริ่มเริ่มแบบบางตาแล้ว
ก็สวยมาก
ตรงนี้ เริ่มบางตาแล้วลูกๆก็ยังอยู่ตรงนี้ อ่า ไปดูด้านหน้าเหมือนเดิมด้านหน้าบ้าน
ใช่
อ่ะนี่ฮะก็อันนี้โซนหน้าบ้านที่ก็เพิ่งได้มาอันนี้ก็คือตัวตัวเดียวตัวนี้
ปาปาเต๊ะ
อ้าวอันนี้ปาเต้เหรอไม่ใช่ไก่ตาเสือไก่แก้วตาเสือนะ
ใช่ ปาปาปาเต๊ะปาเต๊ะเพิ่ง
อ๋อมันจะมีทางขาวอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่เพิ่งได้มา อันนี้หนุมานอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ได้มา
อ๋อเพิ่งได้มาอันนี้
แล้วเอามาปลูกลงดินใหม่
อ๋อเดี๋ยวก็รอขยาย
ใช่
อันนี้ก็เป็นบอนอะไรอ่ะ
บอล
ไอ้แบ็กแมจิกอืมแต่พอมันจะกลายหรือเปล่า
แบล็กเมจิก อืม
อ๋ออันนี้รออันนี้รอรถมาแรกนะฮะนี่ฮะฝักโพนะฮะก็เราเราลองลุ้นดูนะก็เหมือนจะด่างเห็นไหมฮะดูนี่ฮะด่างมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> มันออกมาเหมือนด่าง
อ่าอันนี้ก็เนี่ยใบเนี้ยฮะรอดูนะฮะเนี่ยมันมันด่างแล้วนะ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ด่างแน่
แต่อันนี้ด่างแน่ นี่อันนี้ด่างแน่ฮะ
<laughs>
แล้วก็ต้นอันที่อันนี้ก็คือด่างของมันที่ว่าเหมือนกล้วยฮะที่ผมว่า อ่า ฝักโพนี่ฮะใหญ่แล้วก็ เริ่มมีกัดด่างแล้วสนใจก็ลองดูนะฮะลองดูนะฮะกอนี้สวยมากนะฮะนี่ฮะ อ่าเห็นไหมโอ้สวยมากจริงอ่ะไปดูฮกหลงด้านหน้า เนี่ยฮกหลงก็ยังยังอยู่เยอะเนาะ
แบบนี้ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ปล่อยตรงนี้จะเอาทิ้งไว้หน้าบ้าน
อ๋อไม่ค่อยได้บ่อย อ๋อจะไว้โชว์ด้วยนี่ฮะฮกหลง
ใช่จะจำให้เป็นหน้าบ้าน แต่ก็มีคนมาเอาไปเหมือนกันที่มันที่มันว่างๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อมีคนมา อ๋อมีคนมาเอาไปแล้วเนี่ยหลายกระถางอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ที่ ที่มันว่าง
อ่าก็จะมีนกมาด้วยนี่ฮะอ่าด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย
ๆค่ะ
ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะอืมเห็นไหมฮะ
ปุ๋ย
อ่าปุ๋ยก็
ปุ๋ยเอามาลงเพิ่ม
ปุ๋ยมาลงเพิ่มอ่านี่หมดไปแล้ว
กำลังสั่งเพิ่มอีก
ชุดชุดหนึ่งนี่ฮะก็ปุ๋ยประมาณเนี้ยฮะก็ของพี่ก็จะส่งเนี่ย
ใช่
คือมันจะแพงค่าส่งค่าส่งอะเนาะเออปุ๋ย
ไม่ ใช่เราไม่มีเวลาแพ็ค
ใช่แล้วมีเวลาแพ็คด้วยก็สนใจก็ลองลองเข้ามาดู
ใช่การขนส่ง
ที่นี่เนี่ย
ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีคนมาของ
อ่าแล้วก็ อ๋อนี่มันของงัดอีกนี่ฮะชุดที่ว่าแปลกๆด้านหน้านี่
ใช่ ใช่อันนี้คือไก่แก้วตาเสือที่มันลงดินแล้วสีมันจะสดสวย
อ่า โอ้สีมันสดจริงนี่ฮะดูแดงแป๊ดเลยนี่ฮะ
อ่าแดงแป๊ดเลยสวยมากไก่แก้วตาเสือ
โอ้โห โคตรเลยอืม แล้วก็
อันนี้คืออารูมิไลท์เหมือนกัน
อ๋อไม่รู้ว่าชื่ออะไร <laughs> แต่
พื้นมันจะเขียวใช่ พื้นมันจะเขียวมันจะคล้ายๆกับตัวนี้แต่ไม่ใช่
มันคล้ายๆแต่ไม่ใช่
ทรงใบไม่ใช่
อ๋อหูก็ไม่ใช่แล้วเห็นไหมดู
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ไปคนละเรื่องแล้วอันนี้ถ้าเอฟซีอ่ารู้ก็ลองอ่าคอมเมนต์ดูนะว่า
อ่าไม่หูมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า
เขาชื่ออะไรนะตรงนี้หรือว่าเอ่อสนใจถ้ารู้อยากซื้อไปเก็บก็ลองดู <laughs> เข้าเข้ามาชมก่อน
อันนี้ อันนี้เกิดมาเองไม่แน่ใจว่าคืออะไร
อันนี้เกิดเองเหมือนกันนี่ฮะดูแดงแป๊ดเลยอืม
ใช่ ใช่เกิดมาเองไม่แน่ใจ
ก็คือพี่เอ่อมาโยนโยนไว้แถวเนี้ยเยอะเลยเนี่ยดูเกิดเยอะเลย
ใช่ คือล้างแล้วมาโยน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 
อ่าอยากสนใจอยากมางัดในนี่เลยก็ลองดูนะฮะลองเข้ามา
มันก็จะมีตัวแดง
อ่ามีตัวแดงๆอีกตัวนี่ฮะโอ้โห
ๆไม่รู้
นี่ฮะโคนทุเรียนแท้ๆเนี่ยฮะ
คนที่แท้
เออแต่ว่าทำเงินได้ก่อนเลย
<laughs>
<laughs> ทุเรียนเอาไว้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนฮะบอนสีเนี่ยดู
โอเค
สวยมากเลยนี่ฮะอ่ะ ก็เนี่ยก็จะประมาณนี้พื้นที่ที่เข้ามาก็จะสี่แยกนี่ฮะสี่แยกมีเอตัวเอ
สี่แยกกันต่อ
อ่าสี่แยกเดินต่อแล้วก็ของพี่จะอยู่ตรงเอ่อหัวมุมเลยก็เห็นง่ายๆเลยเนี่ยเข้ามาก็เห็นอ่ากล้วยไม้อยู่หน้าบ้านเลยนี่ฮะก็ทั้งโซนเลย อ๋อเนี่ยเห็นตัว อ่าจะมีลงอยู่แล้วก็เนี่ยมีหลังแรกเลยมีกล้วยไม้หน้าบ้านนี่ฮะเต็มเลยอ่ะลองดูนะฮะ เห็นไหมฮะฟอร์มสวยมาก
ตรงนี้จะเป็นไม้บ้านบ้าน
อืม
เจ้ากรุง ไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์ก
นี่ฮะ โอ้ไม้บ้านๆแต่ดูที่พี่เขาเลี้ยงนะมันกัดแบบสวยมากเลย
กัดสี แต่อันนี้ไม่รู้อะไรมันกัดสีแล้วมันแตก
อ๋อนี่ฮะดูโอ้
ไม่รู้อะไร
สวยมากเลยนี่ฮะ นี่ดูเจ้ากรุงแต่ว่าดูกัดแบบอย่างที่ผมบอกเหมือนม่านนางพิมพ์
อืม
<laughs> กัดแบบเต็มๆเลย
อันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
ไม่รู้ซื้อมาแบบเหมือนเป็นนางไหมแต่ว่ามันกัดสีแล้วมาแล้วมันเป็นแบบนี้
อ้าวเหรอ โอ้ยมันกัดเต็มใบเลยดูดิโอ้มั่นแดงเต็มใบเลย
ใช
ก็คือซื้อมาแบบคล้ายๆนางไหมแต่ต้องรอต้นใหญ่อีกทีเนาะ
อือฮึ ใช่ ใช่
อืมมันก็จะเหมือนแบบ
เขาบอกมันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไง
มันก็จะเหมือนแบบอะไรชายชนที่ว่า
แล้วมันจะ แผง
เออชายชนแผง อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบนางไหมแผง
อืม
ก็ไม่แน่นะฮะต้องลองดูว่าการผ่าเนี่ยเอออ๋อใบมันกลมด้วยใช่ไหม
ไม่แน่แต่ใบมันกลมอ่ะ อืม
ต้องรอให้มันใหญ่กว่าขึ้นขึ้นกว่านี้หน่อย
ใช่
อ่าอันนี้ฮะ อ่ายังไงก็ประมาณนี้ฮะยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ สนใจ ตัวไหนผมพยายามถ่ายช้าๆแล้วแคปได้ก็ลอง ลองแคปถามพี่เพชรดูว่าราคาแบบไหนต้นอะไรยังไงก็ลองสอบถามมาคุยกันดูนะ เพราะว่าเอ่อคลิปก่อนที่ทำลงไปนั้นมัน มันเร็วแล้วก็คือเราเห็นเนี่ยโอ้โหมันเป็นแปลงใหญ่ของที่ตราดเลยผมก็ว่าได้ เพราะว่าผมมาเนี่ยมันละลานตาจริงๆมันเยอะมากฮะคือยังไม่เจอแบบไม้ฟอร์มกอขนาดนี้ฮะแต่พอมาเจอของพี่เพชรนี่โอ้โหแบบ คือมันไม่มีให้ให้เหลือแล้วอะฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยดู มันหมดแล้วอะก็เหลือที่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่ที่เดียวที่ตราดที่ว่ายังมีฟอร์มกอใหญ่ๆ แล้วก็มีฟอร์มเล็กๆก็ลองเลือกสรรกันดูนะฮะมีหลายไม้ฮะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ